เหมือนรวบรวมพลังอ่ะไอ้ ไอ้ ได้ไหม เอาแบบแบบทำอย่างนี้ดีๆเลยจริงๆเลยได้ไหม แบบไอ้ แล้วก็ชกไอ้ เนี่ยพอครูทำให้ดูหนูก็หัวเราะ
เออ
เอาไหม
ตั้งใจฟังคุณครูสิลูก
กำมัด เยี่ยงกัน เอาแบบเป็นระยะนะเป็นอย่างนั้น ไอ้ หนึ่งสองไอ้ได้ไหมครับในใจอ่ะได้ไหม ได้สิไหนลองเอี้ย หนึ่งสองตึ้ม เอานะอลิสดีๆฟ้าใสถอยหลังหน่อย พร้อม ประกาศ ประกาศมองมองอันนี้เลยไม่ต้องมองครูนะหนูใจจดใจจ่อตั้งใจที่จะชกแรงๆตั้งใจที่ชกอันนี้แรงๆชกตรงกลางตั้งใจ เพราะงั้นเราพร้อมพอครูบอกเริ่มหนูเอี้ยแล้วหนึ่งสองแล้วก็ชกเอี้ยแรงๆเลยนะ มองนี้ไว้นะพร้อม อยู่นู่นจ้ะ ยืนตรงนู้นจ้ะ แล้วยืนนิ่งๆจ้ะตะกาศยืนยืนรอนิ่งๆก็หอมพร้อม ไม่ต้องมองหน้าครูเอาใหม่ พร้อมหนูไม่ต้องมองหน้าครูเลยมองนี้ไว้ เริ่มเดี๋ยวก่อนที่พร้อมนะพอครูบอกเริ่มหนูไม่เอี้ยนะ เริ่ม หนึ่งสองครูหายไปไหนแล้วลูก ไอ้เนี่ยหนึ่งสองไอ้เนี่ย ได้ไหม